ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้อยากจะมาพูดจากันเรื่องทำความดี ไม่ต้องรอพยาน การที่เรา เป็นชาวพุทธบริษัทสี่ เราก็จะต้องน้อมนะครับเรื่องราวแห่งพระธรรมคำสอน น้อมเข้าหาจิตใจตัวเรา เพื่อจะเป็นการฝึกฝนอบรมตัวเรา ให้อยู่ในเส้นทางแห่งการสร้างคุณงามความดี เหล่านี้ การที่เรามีความเพียรการที่เราใช้ กระแสแห่งพระธรรมคำสอนมาใช้ชีวิตประจำวันของเรา เราไม่ต้องรอรูปแบบรอพยานรอคอยสิ่งที่พร้อม เราจะทำ นะ พฤติกรรมของเรานะครับตั้งแต่เริ่มใช้ชีวิตยามเช้า แล้วก็ตลอดทั้งวัน ที่เรามีหน้าที่กระทำ ด้วยการระลึกสิ่งที่เรากระทำหน้าที่ ประกอบไปด้วย การเคลื่อนไหวทางกาย การเกิดขึ้นที่ใจพร้อมทั้งที่จะพูดจากัน ก็เป็นเรื่อง อิงระลึกในพระธรรมคำสอน ไปการเป็นการใช้ชีวิตของเราควบคู่กันไป สิ่งที่เราเป็นหน้าที่สำคัญยามที่เรามี ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษคุณพ่อคุณแม่หมู่ญาติทั้งหลายนั้น เราจะสำนึกการกระทำของเราเพื่อน้อมถวายการกระทำนั้น เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา โดยที่เราไม่ต้องประกาศรูปแบบภายนอก สังเกตดูนะครับการที่เราเรียนรู้ กระแสแห่งพระธรรมคำสอนนั้น เราจะใช้ชีวิตของเราอย่างมีระเบียบวินัย นะครับไม่ได้มองสิ่งที่ไกลตัว เราจะมองสิ่งที่ใกล้ตัวเรานะครับ จากบ้านพักจากการใช้อาหารบริโภค จากการมีสังคมที่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน ก็ประกอบไปด้วยสามีภรรยา ปู่ย่าตายายลูกหลานต่างๆ พร้อมทั้งสังคมที่เราได้มีโอกาสเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน ก็ประกอบไปด้วยพุทธบริษัทสี่ แต่ละวันที่เรามีชีวิตนั้น เราต้องน้อมสิ่งที่เราคิดดีๆให้กันและกัน แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจของเราตามความเป็นจริง เราจะต้องไม่ปั้นรูปแบบด้วยความแฝงเร้นไปด้วยความอยาก นะครับ เป็นโลภะ เป็นสิ่งที่อยากได้อยากมีอยากเป็น ตามกระแสสังคมชาวโลก แต่การที่เรามีระเบียบวินัยมีศีลธรรม แล้วก็มีการไต่ตองชีวิตจากการเคลื่อนไหวสร้างคุณงามความดีนั้น เราจะเห็นว่าการที่เราสั่งสมมองสิ่งที่มีคุณค่าด้วยปัจจัยสี่นั้น ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนกับคนรอบข้างของเรา สิ่งเหล่านี้ทุกอย่างนะครับ การที่เรา มารวมตัวกันณวันเทศกาลสงกรานต์ นะครับ เขาเรียกว่าหมู่กัลยาณมิตร ประกอบไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกแล้วก็อุบาสิกา จะเป็นบุพการีต่างๆ จะเป็นลูกเป็นหลานของเราก็ดี หรือจะเป็นหมู่ญาติที่มีโอกาสสนับสนุน ส่งเสริมการทำกรรมที่ดีซึ่งกันและกันนั้น เราจะต้องมีจิตสำนึกของเรานะครับ ในเรื่องมองเรื่องได้ยิน เรื่องใช้ชีวิตร่วมกัน ที่เราก็ให้โอกาสกัน ในการที่จะดำรงชีพ ในการที่จะใช้ชีวิตอย่างพอดีของเรา นะครับ ต้องเชื่อมั่นนะครับ สิ่งที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆ ที่ท่านมีคำแนะนำ มีการพูดจากัน แล้วก็ใจเขาใจเรา สิ่งเหล่านี้แหละครับ การที่เราเป็นผู้ฝึกฝนอบรมตามพระธรรมคำสอนนั้น เราจะต้องมีการสำรวจตรวจสอบพฤติกรรมของเราในการใช้ชีวิต ในหมู่คณะสังคมนั้น นะครับ สิ่งใดก็ตามมนุษย์เราเนี่ยมีความรู้สึก พึงพอใจไม่เหมือนกัน ในเรื่องสิทธิส่วนตัวนั้นเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เป็นจริงในกระแสโลก พร้อมทั้งในกระแสธรรม ที่เราจะต้องอิงอยู่ตลอดเวลาในเรื่องศีลธรรม นะครับ สามารถที่จะบอกกล่าวแนะนำชี้แจงซึ่งกันและกันได้ ว่าสิ่งเหล่านี้มีเหตุผลอะไร นะครับ ในการที่เราเจริญสติปัฏฐานก็ดี ในการที่เราใช้ชีวิตร่วมกันก็ดี การที่เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยน พฤติกรรมนะครับ ต่อกันและกันนั้น เราจะเห็นว่ากำลังใจนะครับของแต่ละบุคคลนั้น ก็ไม่เท่าเทียมกัน กำลังใจก็คือบารมีนะครับที่สั่งสมกันไว้ นะครับ สังคมโลกที่เราได้เห็นเนี่ยได้สัมผัสแตะต้องกัน นั้นถ้าหากว่าเราไม่มีพระธรรมคำสอน เรื่องราวของบาปบุญคุณโทษแล้วจะทำให้เรา ไหลไปสู่กระแสชาวโลก การที่เราไหลไปสู่กระแสชาวโลกนั้นเราจะเราจะมีความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนเป็นของของเรา นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามีการใช้ชีวิตคู่กันระหว่างกระแสโลก แล้วกระแสธรรมนั้น เราจะแบ่งแยกมีเหตุมีผล ในเรื่องการบริหารชีวิต ในการครองเรือนของเรา ก็จะต้องมีระเบียบวินัยในการที่จะสร้าง ในชีวิตในส่วนตัวส่วนรวม แล้วการพัฒนาใจของเรา ยามค่ำคืนวันนี้ก็มีโอกาสได้พูดจากันกับคณะกัลยาณมิตร ของเรานะครับ ซึ่งปรึกษากันเรื่อง การบริหารร่างกายนั้นมีประโยชน์ อย่างไรให้เกิดความพอดี ของผู้ที่มีวัยอันสูงวัย ความจริงเนี่ยนะครับ มนุษย์เรา ถ้าเราน้อมดูตัวเองมากๆดูบ่อยๆดูจึงเกิดความเข้าอกเข้าใจนะครับ ว่าร่างกายของเราซึ่งประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม แล้วก็มีวิญญาณครอง คำว่าเราเคลื่อนไหวร่างกายถ้าเราน้อมดูนะครับเราจะเห็นว่าการที่ อวัยวะต่างๆของร่างกายของเรานั้น มีการเคลื่อนไหว มีการกำหนดติดตาม การทำงานของร่างกายของเรานั้น ประกอบไปด้วยวิญญาณนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เราเรียกและก็ฝึกฝนกันเนี่ยนะครับเพื่อให้เราเกิดการรับรู้มีความสัมผัส นะครับภายนอกสัมผัสภายใน และเข้าถึงสภาวะจิตใจของเรา นะครับ การที่เราเจริญกุศลนั้น มีทั้งกุศลภายนอก แล้วก็กุศลภายใน นะครับ ควบคู่กัน ในกิจกรรมต่างๆ ณ ปีนี้นะ เทศกาลสงกรานต์บ้านเรา นะครับ ก็จะมีกิจกรรมกันนะ มากมายทีเดียว เมื่อกิจกรรมนั้นมากมายนะ ในส่วน ของพวกเรานะครับ กัลยาณมิตรกันก็ต้องเปิดโอกาส ให้หมู่คณะของเรานั้นใช้ชีวิต ในกระแสนะบุคคล ที่คุ้นเคยกับครอบครัวตัวเองกัน ปีนี้จึงไม่ได้จัดนะครับ จัดงานพบปะในเรื่องหมู่ใหญ่ แต่ก็ได้มีพบปะกันในกลุ่มในคณะ ซึ่งมีจังหวะมีโอกาสนะได้มาพบมาเจอมาเกี่ยวข้อง ในกิจกรรมการกุศลกัน สิ่งเหล่านี้จะเห็นว่าเราไม่ต้องประกาศนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ก็เป็นเรื่องจิตใจนะครับ ที่หลายท่านก็มีโอกาส น้อมระลึกกระทำความดีให้กันและกัน ความดีนั้นนะครับ ไม่ได้บอกความสูงความต่ำมากน้อย แต่เราจะรู้สึกได้ด้วยตัวเราเองว่าเรานั้น อยู่ในสภาพมีกำลังใจของเรา มากน้อยแค่ไหนณปัจจุบันการของชีวิต มนุษย์เรานะครับ ธรรมชาติแล้วถ้าเราเห็นพระธรรมคำสอน ประกอบไปด้วยการสร้างทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนาหรือสมาธิภาวนา สิ่งเหล่านี้แหละครับ ถ้าหากว่าเรามุ่งมั่นความอยาก อยากดีนะครับ มุ่งมั่นการกระทำอยากดี ถ้าหากว่าเราไม่มีการตรวจสอบกำลังใจของเรา เราก็ยังไม่ทราบนะครับ ว่าเรานั้นสั่งสมคุณงามความดี เอาไว้ประมาณไหน นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่มีการตรวจสอบกายวาจาใจของเรา เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงเหมือนกัน นะครับ แต่แต่แต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสเรียนรู้ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติน้อมหากายวาจาใจของเรานะครับ พร้อมทั้งน้อมชีวิตไม่เที่ยง ควบคู่กันไปอย่างนี้ สิ่งที่เราจะให้กำลังใจกันนะแต่ละปีนั้นก็เป็นเรื่อง ระลึกสิ่งที่การจาบจ้วงผิดพลาด เผลอไผลต่อกันและกัน เราก็จะมีการระลึกนะกล่าวระลึกอโหสิกรรมต่อกันและกัน นี่แหละครับการที่เราสั่งสมมีความเพียรต่างๆเราจะเห็นว่าก็มีการน้อมเข้าหาจิตใจ นะครับ การที่เราสร้างคุณงามความดีต่างๆนั้น เราได้น้อมนะเรียบเรียงปัจจุบันการของเรา นะครับอดีตก็เป็นเรื่องราวที่เราสามารถหยิบมาทบทวนกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราว แต่จริงๆแล้วอดีตเป็นเรื่องราวที่เราจะต้อง มาระลึกระวังไม่ให้เกิดการบกพร่อง หรือผิดพลาด นะครับในเหตุการณ์อดีตที่เราเคยกระทำด้วยความไม่รู้ ครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า อดีตที่เคยผิดพลาดนั้นเป็นประสบการณ์ชีวิต นะครับเราจะไม่ทะเลถลายไปสู่ความผิดพลาดตามเดิมที่เราเคยผิดพลาด การที่เราเผลอตัวเผลอตนที่จะไปจับจ้วงหรือเอ่อปรามาสบิดามารดา เอาไว้ด้วยความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ นะครับเกิดความน้อยใจบ้างเกิดความรู้สึกไม่พอใจบ้าง เหล่านี้แหละครับเราจะต้องระมัดระวังนะครับเพื่อไม่ให้เกิดวิบากของชีวิตเรา นะครับลูกหลานที่เกิดมาถ้าเราปลูกฝังสิ่งที่เป็นบาปบุญคุณโทษ นะครับแล้วเราก็ต้องกระทำสิ่งที่เป็นบาปบุญคุณโทษนั้น นะครับเรามีการระมัดระวังทำไมเราไม่สร้างบาป บาปนั้นเป็นผลทำให้เราต้องรับบาปรับกรรมที่เป็นอกุศล ถ้าว่าเป็นการสร้างบุญนั้น ก็เช่นกันเราก็จะต้องรับ นะกรรมที่เป็นบุญนั้นเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตทั้งหลายที่เราเป็นพุทธบริษัทสี่นั้น เราจะต้องมุ่งหน้ากระทำ บุญกุศลจากในบ้านจากขณะที่เราตื่นนอน เรามีการเคลื่อนไหวดูแลตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะส่งเสริมหรือน้อมดูแลผู้อื่น นะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นบุญเป็นกุศลซึ่งประกอบไปด้วยการกระทำของเรา นะครับตั้งแต่ตื่นนอนไปเลยนะครับ แล้วการที่เราทบทวนไตร่ตรองภาวะจิตใจของเรา อานุภาพต่างๆที่เกิดในใจของเรานั้น เกิดความบริสุทธิ์แค่ไหนอย่างไร นะครับ ใจของเราบริสุทธิ์ก็หมายถึงเรา อยู่กับปัจจุบันการอยู่กับภารกิจที่เราจะต้องกระทำ แล้วเคารพตนเคารพท่านนะครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์เราถ้าก็มีการเรียนรู้นะครับ แล้วมีการยับยั้งมีการเจริญกุศลด้วยพอสมควร แล้วก็พอประมาณ นะครับการทำกุศลพอสมควรพอประมาณ เรียกว่าสายกลางๆนะครับกิจกรรมในหมู่สังคมเราก็ต้องวิ่งไปนะครับไปเกี่ยวข้อง ไปให้ความเคารพไปให้ความรู้สึกนอบน้อม นะครับแล้วเราก็น้อมหาการกระทำของเราเช่นเคยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราบอกว่าเราจะทำกุศลนั้นเราไม่ต้องประกาศไม่ต้องบอก ไม่ต้องมีพยาน แต่เราจะสร้างพยานของเราด้วยตัวเราเองก็ได้ นะครับเราสังเกตดูนะครับถ้าจิตใจของเรามีความมุ่งมั่น ที่จะเป็นผู้ให้การเป็นผู้ให้นี่นะครับต้องเทียบกำลังใจเสียก่อน จะเห็นว่ามีกิจกรรมต่างๆที่เราแอบสังเกต พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ ก็เชื้อเชิญกันในเรื่องทำบุญทำกุศล ก็จะมีการบอกบุญกันในเรื่อง นะกระเบื้องบ้างเสาบ้างหลังคาบ้าง เป็นจำนวนปัจจัยตามที่ตั้งกันเอาไว้ เหล่านี้ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจในเรื่องการกระทำบุญกุศลนั้น ก็เป็นผลทำให้เหล่านั้น ไม่มีเหตุผลเหมือนกัน การที่เราตั้งแรงอธิษฐานในการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนั้น เราจะต้องไม่มีการเบียดเบียนตน แล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และสิ่งสิ่งสำคัญเนี่ยจะต้องมีการน้อม ด้วยความสุจริตด้วยนะครับ ก็คือจะต้องมีการพิจารณา เราไม่ได้ไปทำกิจกรรมหลอกลวง ผู้หนึ่งผู้ใดแต่เราก็ไปสร้างการกุศล แล้วก็มีเป้าหมายนะครับ มีเป้าหมายว่าถ้าเราทำกระเบื้องหนึ่งแผ่นจำนวนเท่านู้นเท่านี้ นะครับ ถ้าเราสร้างเสาสักหนึ่งต้นจำนวนเท่านู้นเท่านี้ คือสิ่งเหล่านี้เหมือนอุบายนะครับในเรื่องการหาปัจจัย นะครับสิ่งเหล่านี้เราก็ไม่ได้ไปจาบจ้วงแต่เราเห็นว่าการที่เราจะทำภารกิจต่างๆที่เป็นกุศลนั้นเราไม่ต้องกำหนดอย่างเดียว นะครับเราก็ทำทั้งหมดที่เป็นประโยชน์เป็นสาธารณะ นะครับสมมติเรามีปัจจัยสิบบาท เราก็จะทำสักยี่สิบห้าสตางค์หรือหนึ่งบาท และเราก็ทำทั้งหมดนะครับ ในเรื่องกิจกรรมต่างๆที่มีขึ้น แล้วก็เป็นไปด้วยความสุจริต นะครับ แล้วก็น้อมการกระทำนั้น ถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อจะนำพาให้เรานั้น เจริญไปด้วยการเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน หรือเรียกว่ากระแสแห่งโลกุตละ หรือเข้าถึงการละการวาง นี่แหละครับ เราจะต้องมีความเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นหลายครั้งที่เราได้มีโอกาสน้อมอดีต นะครับ ที่มีการบอกกล่าวชี้นำ ว่ากิจกรรมต่างๆศาลาการประเรียน หรือจะเป็นเสนาสนะต่างๆนะครับห้องน้ำห้องส้วมนี่แหละครับ ทีนี้กำหนดไปด้วยยอดเนี่ยนะฮะยอดกติกาเนี่ยจริงๆแล้ว เราก็บอกกล่าวได้ว่า ห้องน้ำต่อห้อง ประมาณค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะครับสร้างศาลาการประเรียนราคาเท่าไหร่มีอะไรบ้าง กิจกรรมเหล่านี้นะครับ เราจะต้องนำเสนอให้ถูกต้องและตรงไปตรงมา ว่าบุคคลที่มีจิตศรัทธา อยากจะสร้างกุศลร่วม เขาจะต้องสร้างด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่เบียดเบียนตนด้วย ไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วย แล้วก็ไม่ต้องแข่งขันกันด้วย นะครับถ้าแข่งขันมันเป็นโลภะใช่ไหมครับ พอเกิดความอยากได้ในการกุศลนั้น เราเป็นของเรานี่แหละครับคือความผิดพลาด อันใหญ่หลวงถ้าหากว่าเราคิดว่าเป็นของเรา การทำบุญนั้นก็เป็นเรื่องของการสละการเกื้อกูลการอุปถัมภ์ เพื่อจะให้เกิดแรงอธิษฐานบารมี นะครับ ทำให้เกิดความมั่นใจในการที่เราอธิษฐานบารมี ก็เป็นผลทำให้จิตใจของเรามีความมุ่งมั่นที่จะสร้างคุณงามความดี ให้ยิ่งยวดให้ปราณีต นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธบริษัทสี่ เราต้องมาเรียนรู้กันในเรื่องสร้างคุณงามความดี ซึ่งมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นประธาน มีพระธรรมคำสอนเป็นเครื่องระลึก เป็นเครื่อง ประพฤติปฏิบัตินะครับ เพื่อจะทำการพัฒนาจิตใจให้ข้ามพ้น แห่งโลกียะหรือโลกที่เป็นไป นะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีความรู้สึกขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ว่าชีวิตพวกเรานั้น มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการพิจารณาเสมอว่า คำว่าทานนั้นเขาทำกันอย่างไร การทำบุญกุศลจากการสร้างทานนั้น หมายถึงการละการอนุเคราะห์การเกื้อกูล นะครับไม่ใช่ทำทานและก็หวังผลในทานนั้น เป็นของเรานะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มีการใช้ชีวิต ในกระแสโลกณปัจจุบันกาล เราก็มีหน้าที่บอกลูกบอกหลานของเรา บอกพุทธบริษัทสี่ของเรา นะครับให้มีการสร้างความเพียรเสมอ ในเรื่องการสร้างทานภายนอก สร้างทานภายใน นะครับพร้อมทั้งมีการฝึกสติให้รู้จักตัวตนของเรา เพื่อจะตรวจสอบกำลังใจของตัวเราว่าเรานั้น มีเขาเรียกบารมี ถึงไหนแล้ว นะครับเมื่อจิตใจของเรามั่นคงนั้นเราก็จะมีสติเห็นสภาพจิตใจของเรา ไม่ไปจาบจ้วงล่วงเกินไม่มีจิตใจที่อยากได้อยากมี อยากจะเป็นของเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราใช้ชีวิต ต้องมีการพิจารณานะครับ การสละไปแล้วเราก็น้อมอนุโมทนา เพื่อจะถ่ายถอนการยึดมั่นถือมั่นของเรา นะครับบุญนั้นจะเกิดขึ้น เกิดความบริสุทธิ์ขึ้นอย่างแน่นอน นะครับ เมื่อบุญเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้ว เราก็จะเห็นเหมือนกันผลสำเร็จจากการสร้างจิตใจ สร้างการกระทำจนกระทั่ง สู่ความสำเร็จนั้น ไม่ได้หมายถึงเราจะต้องเป็นผู้ที่ยึดมั่นว่าตรงนั้นเป็นของเรา เราจะสร้างด้วยจิตใจมีความศรัทธามีความพร้อม แล้วก็ได้มาด้วยความสุจริต นะครับสำคัญอย่างยิ่งที่พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ สามารถมีโอกาสได้ฟังธรรม มีโอกาสได้สร้างทานการกุศลกัน นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสต่างๆในเทศกาลสงกรานต์ เราก็จะทำกิจกรรมนะตามประเพณี มีการประชุมแล้วก็รวมตัวกัน ที่จะเปล่งวาจาในการนอบน้อมต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ และสิ่งที่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันเพื่อให้เกิดหนทางของชีวิต ไปด้วยความดี ความดีเหล่านี้ ไม่ได้มีคะแนน แต่จะสั่งสมให้เข้าถึง บารมีนะครับ เพราะฉะนั้นบารมีเป็นเรื่องราวของการพัฒนาใจนะครับ ถึงที่สุดเนี่ยนะก็คือบารมีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีโอกาส พิจารณาชีวิตของเรา เราจะใช้ชีวิตของเราแบบปล่อยปละละเลยหรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาส นะครับ ที่จะเรียนที่จะศึกษาพัฒนา ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์นะครับเสบียงบุญเนี่ยนะฮะ ก็ต้องใช้ความเพียรเหมือนกันนะครับ ได้ฟังธรรมก็ต้องคู่กันแล้วก็ได้สละปัจจัยสี่ก็คู่กัน สำรวมกายวาจาใจก็คู่กัน นะครับ สิ่งที่เราจะต้องควบคู่กันเสมอก็เป็นเรื่องพฤติกรรมของเรานะฮะ ที่มีโอกาสกระทำคุณงามความดี คุณงามความดีก็จะประจักษ์แจ้งในใจเราเองนะครับ ไม่ต้องรอพยานไม่ต้องรอสักขีพยานบุคคล จะมีคนชมจะมีคนติจะมีคนพึงพอใจ หรือจะไม่มีผู้พึงพอใจกับเรา ก็ไม่ทำให้เราต้องหวั่นไหวเพราะเรานั้น มีการน้อมกายวาจาใจของเรา นะครับก็พอสมควรกับเวลาต้องขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ